ด้านการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกดึงผู้ประกอบการท่องเที่ยว 9 จังหวัดร่วมกิจกรรม Tourism Connect สีสันตะวันออกเพื่อเชื่อมเครือข่ายพันธมิตรการท่องเที่ยวและติดอาวุธทางการตลาดค่ะ นางกนกกิติกากฤษวุฒิกรผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้กล่าวต้อนรับผู้ประกอบการท่องเที่ยวและททท.ในภูมิภาคภาคตะวันออกที่ได้เดินทางเข้าร่วมกิจกรรม Tourism Connect สีสันตะวันออกกิจกรรมที่ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกจัดขึ้นเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวและพันธมิตรได้พบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์บูรณาการความร่วมมือที่จะก่อให้เกิดประโยชน์ร่วมกันในการดำเนินงานด้านการท่องเที่ยวของภาคตะวันออกสร้างความร่วมมือทางการตลาดกับเครือข่ายพันธมิตรทั้งในและนอกอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโดยมีผู้ประกอบการจากภาคตะวันออกทั้งจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา นครนายก ปราจีนบุรี และสระแก้วเข้าร่วม ที่โรงแรมรัตนปุระบีชรีสอร์ท อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีในโอกาสนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกได้เชิญรองศาสตราจารย์ดร.ธีรพันธ์โล่ทองคำนักกลยุทธ์การตลาดและผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารการตลาดแบบบูรณาการมาบรรยายและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในหัวข้อแนวโน้มการตลาดการท่องเที่ยวไทยการปรับตัวในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงและความต้องการของนักท่องเที่ยวปี 2569 ด้วยค่ะทางด้านของผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยนะคะว่าการจัดกิจกรรมในวันนี้ถือเป็นการเชื่อมเครือข่ายระหว่างกันของผู้ประกอบการท่องเที่ยวและนอกจากนี้ยังเป็นการติดอาวุธทางปัญญาให้กับผู้ประกอบการว่าในสถานการณ์การท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันและไม่สามารถคาดเดาได้นั้นทางผู้ประกอบการจะต้องมีการปรับกลยุทธ์หรือพัฒนาในด้านของการท่องเที่ยวอย่างไรทำการตลาดอย่างไรให้ปังเพื่อให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้
นะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคตะวันออกเป็นการรวมพลังกันจริงๆซึ่งที่คนที่มานะคะก็เป็นทั้งส่วนภาครัฐและภาคเอกชนที่ปกติก็มีความร่วมมือกันอยู่แล้วแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยการจัดความสัมพันธ์อันนี้ซึ่งนอกเหนือจากที่จะให้พบปะกันแล้วนะคะวันนี้เรายังติดอาวุธให้ด้วยค่ะเราได้เชิญกูรูด้านการตลาดมาช่วยเพิ่มอาวุธให้กับทุกคนการจัดวันนี้นะที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการสร้างความเชื่อมั่นระหว่างกันสร้างความเข้าใจโดยความเป็นเพื่อนที่มีกันมานานการมาวันนี้เหมือนการผนึกหลอมรวมให้เกิดความเข้าใจตรงกันที่จะมุ่งไปสู่ การพัฒนาลูกการท่องเที่ยวการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคตไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ด้านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะยังเปิดเผยอีกว่าในสถานการณ์ที่ไม่สามารถคาดเดาได้อย่างเช่นสถานการณ์ตามแนวชายแดนในภูมิภาคภาคตะวันออกมีจังหวัดท่องเที่ยวที่อยู่ติดชายแดนทั้งจังหวัดสระแก้วจันทบุรีและตราดซึ่งแต่ละพื้นที่ค่ะทางททท.ขอยืนยันนะคะว่ามีความปลอดภัยและยังสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงามเหมาะแก่การพักผ่อนพร้อมกับอยากเชิญชวนคนไทยด้วยกันค่ะมาท่องเที่ยวในประเทศไทยแม้ว่าจังหวัดติดแนวชายแดนยังไม่สามารถไปเที่ยวเชื่อมต่อประเทศอื่นได้แต่ยังมีจังหวัดอื่นๆในภาคตะวันออกนะคะที่น่าสนใจให้เที่ยวเชื่อมโยงได้อีกค่ะ
ในพื้นที่ของภาคตะวันออกนะคะที่มีพื้นที่ติดชายแดนอยู่ก็มีสระแก้วจันทบุรีและก็ตราดค่ะแต่ถ้าถามว่าการเดินทางท่องเที่ยวซึ่งความรุนแรงของพื้นที่เราไม่เหมือนกับทางอีสานล่างที่มีปัญหาอยู่นะคะแล้วก็การเดินทางมาท่องเที่ยวเนี่ยก็ยังบอกว่ายังเที่ยวได้และช่วงนี้เราอาจจะประสบปัญหาที่นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่สามารถเดินทางคือมาในพื้นที่แต่ปกติจะเป็นการเดินทางต่อซึ่งตรงนี้อาจจะขาดกลุ่มนี้ไปแต่อย่างน้อยที่สุดค่ะคนไทยด้วยกันก็มาช่วยเหลือกันและมาเที่ยวในพื้นที่นี้อยู่แต่ถ้าถามว่าความปลอดภัยก็ยังคงยืนยันว่าที่เราทั้งทุกพื้นที่ยังเที่ยวได้ค่ะ